กราบเรียนคณะกรรมการการคัดเลือกเยาวชน เพื่อเข้ารับโล่เชิดชูเกียรติในกิจกรรมวัฒนธรรมวินิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หนูนางสาวชลธกร ศรีภัทรานิธิ ชื่อเล่นชื่อเนย อายุ สิบห้า ปี โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล กล่าวได้ว่านับตั้งแต่หนูเกิดมาบนโลกใบนี้ หนูก็พบว่าชีวิตของตัวเองได้โลดแล่นอยู่ในวงการศิลปวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี ด้านการขับร้อง การละเล่น ไปจนถึงการร่ายรำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศิลปะการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ ซึ่งได้รับโอกาสการถ่ายทอดศิลปะ การใช้ศาสตราวุธล้านนาประเภทดาบ โดยคุณครูกฤษชัยสินบุญ ศิลปินพื้นบ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน เป็นผู้พร่ำสอน จนกลายมาเป็นหนูในปัจจุบันค่ะ นับว่าการที่หนูได้เกิด ได้เรียนศึกษา ซึมซับศิลปะหลากหลายจากท้องถิ่นบ้านเกิดของหนู ประกอบกับการได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะ ศิลปะการแสดงในด้านต่างๆ อย่างการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือจนได้รับการคัดเลือกเป็นนักแสดงนำในบทบาทนางรัตนสีตา ในการแสดงรามเกียรติ์ล้านนา ตอนพญาพรหมจักรกับท้าววิโรหา รักนางสีตา เนื่องในงาน เทศกาลละครนานาชาติ อรุณาจันทร์แรงมโหสถ ณ เมืองอิตานากะ รัฐอรุณาจัลประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย การแสดงความสามารถด้านละคร ศิลปวัฒนธรรม โดยอิงจากวรรณกรรมพื้นบ้านของแต่ละชุมชนที่ถูกคัดเลือกจากรอบโลก ถือได้ว่าหนูมีความยินดีและความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสาน รักษา ต่อยอดภูมิปัญญา และศิลปวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ